สวัสดีค่ะ พวกเราแกนนำนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองสามดรุณศึกษา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง ปฏิบัติถูกต้องแต่งกายดีตามวิถีอิสลาม
โรงเรียนบ้านคลองสามดรุณศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดกลางที่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ผู้บริหารและครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน โดยข้อมูลเบื้องต้นพบว่า
นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ผู้ปกครองบางท่านต้องไปทำงานถึงต่างจังหวัด หรือบางท่านมีอาชีพเกษตรกรรม จึงไม่มีเวลาดูแลเรื่องการแต่งกายของบุตรหลานของตัวเอง
และส่วนมากนักเรียนจะรับผิดชอบดูแลเรื่องการแต่งกายด้วยตนเอง ทำให้นักเรียนแต่งกายไม่เรียบร้อยและไม่ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน
และนักเรียนบางคนก็มีค่านิยมแต่งกายตามแฟชั่น แต่งกายตามรุ่นพี่ที่ไม่ถูกกฎระเบียบของโรงเรียน
เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักให้นักเรียนให้ความสนใจเรื่องการแต่งกายให้ถูกตามระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน และถูกต้องตามหลักอิสลาม จึงได้จัดทำผลงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการยกย่องและส่งเสริมนักเรียนที่ปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียน และถูกต้องตามหลักอิสลาม
โดยเป้าหมายของโครงงาน หนึ่ง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองสามดรุณศึกษา มีจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน สอง เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองสามดรุณศึกษา แต่งกายถูกต้องเรียบร้อย เหมาะสมตามกาลเทศะ และปฏิบัติถูกต้องเหมาะสมตามวิถีอิสลาม
จากปัญหาที่พบ จึงได้หาวิธีทางแก้การดำเนินโครงงาน หนึ่ง เรียกประชุมชี้แจงวางแผนและก่อตั้งแกนนำ สอง ระดมความคิดในการแก้ปัญหา สาม ดำเนินการตามกิจกรรมในโครงงาน
ซึ่งกิจกรรมในโครงงานมีดังนี้ หนึ่ง การให้ความรู้เกี่ยวกับการแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยตามแนวทางวิถีอิสลาม สอง การให้ความรู้เกี่ยวกับบุคลิกภาพที่ดีเมื่อแต่งกายสุภาพเรียบร้อย โดยครูสอนศาสนาเป็นผู้ให้ความรู้ โดยอ้างอิงจากคำสอนของศาสนา
ในการจัดโครงงานได้นำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้
วินัยนั้น เมื่อนำมาฝึกหัดปฏิบัติจะเป็นดังข้อบังคับที่ควบคุมบุคคลให้ประพฤติปฏิบัติเป็นระเบียบ จึงอาจทำให้เกิดความอึดอัดลำบากใจ เพราะต้องฝืนกระทำ แต่เมื่อปฏิบัติไปให้ชินจนรู้สึกว่าเป็นไปโดยอัตโนมัติแล้วที่จะสำเร็จผล ทำให้เป็นคนมีระเบียบ คือ คิดเป็นระเบียบ ทำเป็นระเบียบ ตามลำดับขั้นตอน ตามกาลเทศะ ตามความเหมาะสม
ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน พบว่าร้อยละเก้าสิบของนักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมไปในทางที่เหมาะสม คือ นักเรียนแต่งกายเรียบร้อย ถูกกาลเทศะ และปฏิบัติถูกต้องตามหลักอิสลาม มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย
จากการดำเนินงานพบว่านักเรียนปฏิบัติตามบุคลากรแกนนำที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการให้ความรู้เรื่องมารยาท โดยครูสอนศาสนาให้ความรู้สอดแทรกซึ่งอ้างอิงจากคำสอนของศาสนาในการเรียนอิสลามศึกษาในห้องเรียนเป็นประจำสม่ำเสมอ ให้นักเรียนรู้เรื่องการแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามแนวทางวิถีอิสลาม ช่วยให้มีบุคลิกภาพที่ดี กล่าวได้ว่ากิจกรรมต่างๆของโครงงานคุณธรรมเรื่อง ปฏิบัติถูกต้องแต่งกายดีตามวิถีอิสลาม ช่วยให้นักเรียนแต่งกายเรียบร้อยมากขึ้น
ยิ้มหวานๆโชว์ฟันหลอ